เชิญฤาษีผู้มีมนต์ในตามนุสน พระคาถาจึงร้องเป็นแหล่ ดังวาจา กราบวันทาอัญชลี พระโยคีนิงนิงเก่งนิงเน ฤาษีเจ็ดตนเน ผู้เลิศล้น ญาณวิธีสรุติวงศ์แห่งจอม ผู้มีเป็นผู้ที่เล่าเรียนมา มหาโยคี อังคีรัสสะ วิศวามิตะ พระสิทธา ฤาษีกัสสปะ เทพบิดรเทวา วามิกิรจนาเรื่องรามเกียรติ์ เชิญองค์ฤาษีวนารอดผู้แทงตลอด สถิตเสถียรพระพรตมุนี